ปัญหาแรงงานต่างด้าวนั้นถือว่าเป็นปัญหาที่มีการสั่งสมมานานนะคะ แล้วก็คสช.นั้นได้มีการออกนโยบายค่ะที่จะมาจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมจากคำสั่งที่เป็นประกาศในฉบับที่ 67/2557 มาจนถึงล่าสุดวันนี้ฉบับที่ 68/2557 นะคะ โดยที่ผู้ประกอบการนั้นต้องเร่งทำบัญชีแรงงานต่างด้าว แล้วก็ขึ้นทะเบียนตามกฎหมาย มีมาตรการเร่งด่วนในการป้องกัน แล้วก็ปราบปรามการค้ามนุษย์ และการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวระยะที่ 1 เป็นการชั่วคราวค่ะ รายละเอียดที่มาที่ไปของการดำเนินการเรื่องนี้ สอบถามจากพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองโฆษกวินไทยคะ
สวัสดีครับคุณชนรัศมีครับ
ค่ะนะคะวัตถุประสงค์เลยนะคะที่คสช.เองนั้นมีนโยบายในการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวในครั้งนี้ค่ะท่านโฆษกท่านรองโฆษกคะ
คือที่จริง คณะกรรมการ นโยบายการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวนั้นเนี่ยจริงๆเพื่อจัดระเบียบและแก้ปัญหาทั้งระบบด้วยการบูรณาการให้มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายผลเชิงบวกเนี่ยน่าจะตกอยู่กับตัวแรงงานเองมากกว่านะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้แรงงานได้รับการดูแลที่เป็นธรรมนะครับตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็มนุษยธรรมนะครับแล้วก็อาจจะได้มีพวกสิทธิประโยชน์สวัสดิการที่เหมาะสมจากนายจ้างแล้วก็เช่นอาจจะมีการดูแลในเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล แล้วก็เป็นที่ยอมรับจากต่างประเทศ รวมถึงประชาคมโลก โดยไม่ถูกลดระดับความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็จะดำเนินการให้สอดคล้องกับ
ค่ะ
ความร่วมมือของประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงก็อาจจะเพื่อป้องกันผลกระทบทางด้านความมั่นคงด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอาชญากรรมโจรกรรมแล้วก็ปัญหาเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งการเข้าถึงการเป็นแรงงานเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์แล้วก็การใช้แรงงานเด็ก การถูกกดขี่ในเรื่องของแรงงานที่ต่างประเทศเองเขาก็จับตามองอยู่นะครับแต่ตรงนี้มันเป็นลักษณะของอาจจะเป็นแนวทางที่เป็น ระยะยาวแบบยั่งยืนนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์เพราะว่ายังคงมีการปล่อยข่าวในเรื่องข
อืม
องการปฏิบัติต่อแรงงานนะครับทำให้อาจจะมีความตื่นตระหนก ซึ่งต้องยืนยันว่าทางคสช.เองเนี่ยไม่มีนโยบายในการใช้มาตรการบังคับหรือไปไล่ล่าจับกุมอย่างที่เป็นข่าวนะครับ แล้วในช่วงนี้จริงๆเนี่ยทางราชการเองก็ได้ยืดหย่อนแล้วก็ผ่อนผันให้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ยืนยันว่าแรงงานต่างด้าวเองยังสามารถอยู่ทำงานได้ปกตินะครับสำหรับแรงงานท่านใดที่กังวลกลับไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกกลับเข้ามาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่นายจ้างอาจจะต้องมีการจัดทำบัญชีรายชื่อลูกจ้างของสังกัดตัวเองไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เผื่อทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในไปได้ จะได้รับจะไปตรวจสอบในกรณีจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การดำเนินการต่างๆนี้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายดำเนินการใด
ค่ะ อืม
นะครับรวมถึงต้องแจ้งเตือนเผื่อไปว่า ขอให้สังเกตกลุ่มคนที่อาจจะมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่แล้วมาเรียกรับผลประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายคือถ้าพบก็สามารถแจ้งคสช.ได้ครับครับผม
ค่ะท่านพันเอกวินไทยคะประเด็นที่บอกว่ามีการผ่อนผันในบางส่วนเนี่ยนะคะผ่อนผันในเรื่องอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ บางแรงงานบางท่านเนี่ยอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ของเรื่องเอกสารนะครับซึ่งช่วงนี้ยังไม่ได้ช่วงนี้ก็ถือว่าแบบผ่อนผันให้นะครับซึ่งในโอกาสต่อๆไปเนี่ย ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปปรับปรุงให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับบางท่านอาจจะกังวลบางท่านก็อาจจะคิดว่าแรงงานบางคนก็อาจจะคิดว่าใกล้เวลาที่จะหมดระยะเวลาที่ต้องอยู่ทำงานก็อาจจะกลับซะเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันอาจจะเกรงว่า พอมีการเคลื่อนไหว กับภูมิลำเนาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจนะครับผมครับ
ค่ะนะคะเบื้องต้นคณะกรรมการที่มีการตั้งขึ้นมานี้นะคะจะเดินหน้าเรื่องอะไรเร่งด่วนในช่วงนี้ด้วยไหมคะ
คือขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยเราต้องการจะให้แรงงานเนี่ยได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ให้มันเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนเพราะว่าทางคือเมืองไทยเนี่ยยังเป็นที่
อืม
จับตาของทางต่างประเทศอยู่มุมมองจากภายนอกเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องการปราบปรามเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กการกดขี่ในเรื่องแรงงานการค้ามนุษย์ซึ่งตรงนี้จะต้องเอาทางคณะกรรมการเองเนี่ยคงจะได้คลี่คลายปัญหาเหล่านี้ไปสร้างภาพลักษณ์อันใหม่เนี่ยให้กับทางสังคมโลกได้เห็นครับผม
อืม ค่ะช่องทางนะคะที่ผู้ประกอบการหรือว่าแรงงานเองจะสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมค่ะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
คือขณะนี้เองหน่วยทหารประจำพื้นที่นะครับหน่วยราชการที่อยู่ในพื้นที่แรงหน่วยของทางกระทรวงแรงงานที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้นะครับคือขณะนี้เองเนี่ยทางโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเองก็ประชาสัมพันธ์ผ่านไปถึงผู้ประกอบการอยู่แล้วพยายามที่จะเข้าถึงผู้ประกอบการให้ทั่วถึงที่สุดแล้วก็อธิบายว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังดำเนินการอะไรเราจะดำเนินการอะไรในอนาคตซึ่งอยากเรียนว่าจริงๆผล สุดท้ายเนี่ยผลเชิงบวกเนี่ยน่าจะอยู่กับทางตัวแรงงานจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินการคือการจัดระเบียบเพื่อให้มันเกิดความสมดุลที่เหมาะสมด้วยสำหรับงานทางด้านแรงงานกับงานทางด้านความมั่นคงให้มันสอดคล้องกับสภาพความเป็นมาเป็นไปทางธรรมชาติปัจจุบันเนี่ยที่เป็นอยู่ครับผมให้มันทันสมัยขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านพันเอกวินไทยค่ะ
ครับขอบคุณครับ